ผมไม่เคยเห็นหัวนมราชสีห์นะครับ แต่ว่ามันเหมือนกับหัวนมเลย สวัสดีครับ พบกับผมเกษตรกรชาวบ้านนะครับ สำหรับพี่ๆ ที่เท้าเป็นตาปลา วันนี้ผมมีวิธีการรักษาด้วยสมุนไพรที่เกิดขึ้นตามสวนของเรานะครับ สมุนไพรชนิดนี้จะเรียกว่าเป็นวัชพืชเลยก็ว่าได้ เท้าที่เป็นตาปลาเกิดจากสาเหตุอะไร และจะรักษาได้อย่างไร ไปชมด้วยกันเลยครับ ตาปลาคือผิวหนังที่แข็งตัวเป็นตุ่มหนา โดยส่วนใหญ่มักจะเกิดขึ้นบริเวณด้านบน และด้านข้างของนิ้วเท้า หรือบนฝ่าเท้า แต่ก็สามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่บนร่างกาย ตาปลาที่ทำให้เกิดความรำคาญ และความเจ็บปวดเวลาที่ต้องเดินหรือใส่รองเท้า นอกจากนั้นยังมีรูปลักษณ์ที่ไม่น่ามองสักเท่าไหร่นัก สาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดตาปลามาจากแรงกดทับหรือการเสียดสีจากการกระทำซ้ำๆ เช่น สวมใส่รองเท้าที่ไม่พอดีหรือหลวมเกินไป ทำให้เท้าเลื่อน ถูไปมาจนเกิดการเสียดสี หรือสวมใส่รองเท้าประเภทที่มีการบีบรัดเท้าจนเกินไป เช่น รองเท้าส้นสูงที่บีบหน้าเท้า หรือมีการยืนเป็นเวลานานๆ สวมใส่รองเท้าโดยไม่ได้ใส่ถุงเท้า ต่างๆ เหล่านี้เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดตาปลา เราแก้ไขได้ด้วยนมราชสีห์ครับ เดี๋ยวเราจะมาดูด้วยกันนะครับว่านมราชสีห์เป็นยังไง นี่เลยครับ นี่คือต้นนมราชสีห์ครับ จริงๆ แล้วมันเป็นวัชพืชนะครับ มันเป็นวัชพืช เรามองเห็นเป็นวัชพืชครับ มันคือยาที่จะมารักษาเท้าเป็นตาปลาครับ วิธีการก็คือเนี่ยครับ เราหักดูครับ นี่ มันจะมียางเหนียวๆ ครับ เห็นไหมครับ เป็นยางสีขาวๆ เนี่ยนะครับ ยางสีขาวๆ เนี่ยครับ เอาไปเหยาะลงที่เท้าที่เป็นตาปลาเลยครับ เนี่ยครับ เหยาะทุกวันเป็นเวลา 7 ถึง 10 วันครับ เท้าที่เป็นตาปลาจะหายครับ เนี่ยครับ เอาไปเหยาะเลยครับ ยางเหนียวๆ แบบนี้ช่วยรักษาเท้าที่เป็นตาปลาได้ครับ สำหรับพี่ๆ ที่ไม่มีต้นนมราชสีห์นะครับ ก็สามารถที่จะใช้ยาแอสไพรินเนี่ยแหละครับ ไปบดผสมกับมะนาวนะครับ มะนาว 1 ช้อน แล้วก็ผสมกับแอสไพรินเนี่ย 1 เม็ด แต่ต้องดูก่อนนะครับว่าท่านแพ้ยาหรือเปล่า ถ้าท่านแพ้แอสไพรินอย่าใช้นะครับ ผสมกัน 1 เม็ด แล้วก็ทาไปที่แผลที่เป็นตาปลาได้เลยนะครับ ทำแบบนี้ 3-4 ครั้งก็จะหายครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบ หวังว่าทุกท่านคงได้รับความรู้และแรงบันดาลใจจากคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่าน ขอบคุณและสวัสดีครับ